เหนื่อยกันไหมครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วช่วยกันร้องเพลงดีกว่า ช่วยร้องนะครับ ไม่มีเสียงเพลง มันไม่รับรู้อะไร สักอย่าง เก็บตัวอยู่ผู้เดียว เปิดลอยและชาเฉย กี่วันแล้วก็เหมือนเดิม ชีวิตฉันก็ไม่ แค่ทำใจ ได้เพียงแค่ ไม่เหลือสักอย่างแล้ว ทุกอย่างมันหายไป รอบตัว สูญเสียเธอมาเกิน ฉันมันเป็นแค่เศษคนอ้าวที่มีลมหายใจ ไม่รู้ว่าวันไหน จะเป็นเหมือนเดิม ความเป็น คนเดิม หรือว่าต้องอยู่ ต้องทน จนวันที่ไม่ หายใจข้างในสูญเสียเธอ มันเป็นแค่เศษคนที่มีลมหายใจ ต่อจากนั้นไป ช่วยยัง มันเหลือเพียงแค่คนที่เหลือลอยไปฉัน ไปแค่ วันวัน นานเท่าไร ยิ่งทรมาน ฉันไม่ วันนี้ที่ต้องอยู่ เพราะว่าต้องทน มีชีวิต ฉันมันเป็น นอกจากนั้นไม่เหลืออะไรเลย ไม่มีเธอแค่เธอ น้ำมันหมด ไม่หายใจก็แพ้ก็
ครับผมก็จบไปแล้ว
เล่นจบไปแล้วจบไปแล้ว
กับแรลีนะครับ มันมากมันมาก
ยอด
ใช่ป่ะแคนเซอร์นี่โดดเซิร์ฟเมื่อกี้
โอ้ปากแตกอะ
วิ่งเข้าหาผู้หญิงอย่างเดียว
จับนมจับนม
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ความรู้สึกกับคนที่ไม่ได้เล่นแรลีนานนะครับท่านเอ็มนะครับ เป็นไงบ้างครับกับแรลีน
ก็สนุกดีครับ
เป็นไงบ้าง
เราก็มา
แจม แจมแล้วครับ
แจมไทยทะเล
มึงดูดไหมวะเนี่ย
มันมากมันมากร็อกร็อก ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณเฟิร์นนะครับนักร้องนำแรลีนว่ารู้สึกไงกับการกลับมา7 ปีให้หลังครับ
สวัสดีครับ ก็
ผมยังเหมือนเดิมนะครับผมยังเหมือนเดิมนะครับไฮไลท์ข้างหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเพื่อน
ตรงนี้ก็อ้วนครับแดกเบียร์มากครับ
ไอ้เหี้ยกูถามว่าคนเป็นไงบ้างครับ
อ๋อก็สนุกครับวันนี้ก็ ไม่นึกว่าเขาจะมาดูกันครับ
นะ
ก็ดีครับ
ครับคิดดูครับ7 ปีถัดไปนะครับยังนั่งม้วนสายแจ็คเองนะครับเหมือนเดิมนะครับ
ครับครับใช่ทำเองครับ
แบตตรงแบตเตะที่อะไรไม่เคยใช้นะครับ
ไม่ no back แต่ครับ no back
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ มือกีตาร์เลย ครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์มือกีตาร์นะครับแต่ว่าก่อนที่จะสัมภาษณ์มือกีตาร์ครับเราไปดูกราฟซิตี้เมืองไทยครับ เนี่ย ใหญ่ไม่จริงอย่ายิงนะเธอเพราะใหญ่กว่าเธอเราก็เจอมาแล้วนะครับ
มาแล้ว
เป็นกราฟซิตี้เป็นคำคมเขาเรียกเป็นแคนโดของเมืองไทยครับ
ไอ้คำว่าใหญ่นี้ไม่ได้อะไรนะครับ
ทำไมครับ
ใจ
อ๋อใจใหญ่ครับไม่ได้คิดอะไรนะครับ
ใหญ่ อะไร และเรามาสัมภาษณ์กับมือกีตาร์อีกคนหนึ่งที่ทุกคนรอคอย
ครับผม
พี่อาร์ตครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไง
มันมากครับแต่คราวนี้ไม่ได้เล่นหลายครั้งเหลือเกินนะครับผม
ครับผม
สนุกดีครับ
เล่นไปกี่เพลงเล่นไปกี่เพลง
เล่นไปโอ้ไม่รู้อ่ะ5 เพลงมั้ง
เย็ดโดนเล่นถูกทุกเพลง
ไม่ถูกเฮียอะไรเลยแต่มันนะชอบ
สุดยอด พี่อาร์ตฝากคำคมไว้ว่าใหญ่ไม่จริงอย่าหยิ่งนะเธอนะครับเพราะว่าใหญ่กว่าเธอเราก็เจอมาแล้ว
แล้วเรามา
อันนี้เรามาอยู่กับมือเบสนะครับ
เบสพบกับพี่โจกันดีกว่าครับ
โจนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีความรู้สึกไงพี่เล่นอะไรวันนี้
เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกมากเลยครับ
ครับผม
เล่นกี่เพลงพี่วันนี้
2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับ
กี่เพลงพี่
7 เพลง
เพลงยอดนิยม
เพลงอะไร
ตายท้องกลม
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ตายทั้งเป็นไอ้ควายเพลงดังมันเพลงไอ้นี่เกิดมาทำไม
อ๋อ คนแม่งร้องได้กันหมดเลย
เย็ดโจ้ไม่ได้เหี้ยแล้วเพลง เดี๋ยวเราไปเจอวงต่อไปนะครับวงนี้แม่ง
สุดยอดมาก The Day After Tomorrow
ครับ
วันโลกวินาศอ่ะ
ครับ
วันไหนเนี่ยเล่นวันไหนเนี่ย
วันนี้แหละไอ้เหี้ย
เนี่ยเล่นเวทีไม่มีคนดูด้วยที่ผ่านมา
ไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกันโอเค
ข้างหน้า